ไม่ใช่ชาวสวน แต่ผมก็พอทำได้นะ โอ้ยสวยสวยสวย เริ่มได้สอบชอบชอบชอบดอกไม้แล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผม SOMCHAI ELE วันนี้ก็ ผมก็จะมาพูดเรื่อง ต้นไม้ครับก็สถานที่ต้นไม้ปลูกต้นไม้หลัง สวนหลังบ้านนะครับง่ายๆสวนหลังบ้าน ก็ อย่างที่พูดไปครับตอนนี้ก็เอาหญ้าลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ วันนี้ทำงานถึงตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงครึ่งครับตอนนี้ปลูกหญ้า ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่ครับปลูกเสร็จทุกอย่าง ตอนนี้ก็เหลือแค่ พื้นที่บางอย่างที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับก็คือ อาจจะ หญ้าไม่พอครับมันเหลือแค่ประมาณ อีกสัก ซื้อหญ้าสักสองร้อยน่าจะพอดีครับสักสองร้อยน่าจะเต็ม พอดี อันนี้มันเหลืออยู่ประมาณนิดๆหน่อยๆครับเก็บงาน ครับนั่นแหละครับผมก็ไม่ใช่ช่างครับไม่ใช่ชาวสวน แต่ผมก็พอทำได้นะ โอเคครับวันนี้ก็ จะมาพูด ถึงเรื่องงบการทำนะครับเผื่อใครอยากทำ ผมว่านะ พี่เสียงซื้อต้นไม้มาผมก็ไม่รู้ว่าแกซื้อมาเท่าไหร่นะแต่รู้แต่แค่หญ้าหญ้านี่ประมาณ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทก็ เกือบเต็ม นะครับ ใครวะ ไม่มีคนผมนึกว่ามีคนนะ แล้วก็ต้นไม้ต้นดอกต้นมะลิก็สามต้นร้อย สามต้นร้อย แต่ต้นอันนั้นผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผมว่างบนั่นน่าจะไม่เกิน สี่พันนะผมว่านะในในความคิดผมนะ เพราะว่าทำเองด้วยไม่ได้รวมค่าชุงค่าช่างครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมจะพาไปดูนะ แล้วก็พื้นที่ก็ ตอนแรกโอ้ผมอยากถ้าใครดูคลิปหมาจะรู้ว่าพื้นที่นั้นมันจะสกปรกมากครับผม สกปรกแบบว่าตอนแรกเอาเอาเอาไว้ให้หมา อุจจาระนะครับอุจจาระอุจจาระ แล้วก็ ทีนี้พี่สิงห์แกว่าแกแค่กวาดออกเฉยๆไปไปมาแกใช้ แกว่าเออไหนๆก็ได้ทำละเลย ปลูกต้นไม้หลังสวนเลยครับ ก็ไปก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับที่ถ่ายคลิปเล่น กับหมานะครับ กับบุพันกับบัว บัวอะไรบัวไล อ๋อผมก็จะพูดรายละเอียดนะ การปลูกยังไงยังไง ผมก็ปลูกสไตล์ผมนะคือคุณตาให้สอนมาก็ผมก็ปลูกตามสไตล์คุณตาที่สอนผมมานะครับ ใครจะปลูกไงผมก็ไม่รู้นะผมถนัดปลูกแบบนี้นะครับ ก็ผิดถูกไงก็คอมเมนต์กันได้ครับไปครับผมจะพาไปดูละ ครับผม ฮันแน่ฮันแน่อยากดูสดีอยากดูละดีอยากดูละดี ยังครับยัง หนึ่ง อีพายดูครับ ผมก็ทำให้แค่นี้นะครับ หนึ่งสอง ฟืดโอ้ย สวนหลังบ้าน นี่ครับผมว่ามันเหลือแค่ตรง นี้หน่อยคือตรงนี้ครับที่ผมพูดถึง ยังไม่ต่อท่อเลย ท่อก็แตกอีกครับ แพงนิดหน่อยนะ มันยังเกิดนะ ก็พื้นที่ทำก็ ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะผมว่า กว่าจะปรับหน้าดินหน้าอะไรได้ก็ ประมาณสามวันครับเสร็จ คือทำพักทำพัก เอาต้นไม้สิตายแล้วไปทีนี้ ก็นี่ครับนี่ครับที่ผมว่าไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่ต้นละร้อยแบบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบต้น ถ้ายี่สิบต้นก็จะประมาณ ถ้าต้นละร้อยนะผมว่าต้นละห้าสิบหรือเปล่า ถึงต้นละร้อยอยู่บ้าน ต้นละห้าถ้าต้นละร้อยก็ ถ้าต้นละร้อยก็ประมาณ สองพันบาท ต้นมะลิ ต้นมะลินะครับต้นมะลิก็ประมาณ หนึ่ง สองสามหนึ่งร้อยนะ หนึ่งสองสามสองร้อย หนึ่งสองสาม สามร้อย หนึ่ง สองสามสี่ร้อย หนึ่งสองสาม ห้าร้อย หนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่เริ่มจากต้นนี้นะ ใช่ป่ะนี่อ่ะอันไหนวะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เฮ้ยนับไหมครับผมรีบเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตรงนั้นสามต้นนะเห็นไหมนั่นน่ะไกลนะอันนั้นสามอันนั้นหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสองร้อย หนึ่งสองสาม สามร้อย หนึ่ง สอง สามสี่ร้อย เดี๋ยวปรับกล้องหน่อยไม่ชัด เอาคือภูเขาเลย เอ้ามันรีบอีกแล้วอู้เอาไม่ไม่ไม่ เหมือนลืมไงหรอวะสาม หนึ่งสองสามสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยไหนวะหกร้อยนี้ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณหนึ่งพันบาท ต้นมะลินะ ต้นมะลินะหนึ่งพันบาท น่าเขาน่าจะแถมให้ประมาณสองต้น ต้นมะลิต้นมะลิ ยังไม่ออกดอกเลย ไปไปไปต้นออกดอกส่วนต้นนี้ก็ประมาณอ้าวนั่นน่าจะไม่เกินห้าพันครับ แต่ก็ถือว่าสวยครับ ต้นนี้ผมจะสอบถามอีกครั้งว่าเท่าไหร่นะ นี่ครับดอกมะลิออกแล้ว อ่าไม่ได้โฟกัสอ่ะ เอ้ยโฟกัสตรงนี้วัยรุ่นเออ เฮ้ยสวยสวยสวย เริ่มได้สอบชอบชอบชอบดอกไม้แล้ว ดูเพื่อนดูเพื่อน อ๋อ ฮึคือเหม็นเยี่ยวหมาเหรอวะ ธรรมดาเยี่ยวหมาเราเหม็นธรรมดาเอาโอ้ย เดี๋ยวสักประมาณ อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับต้องเหยียบใหม่สักหน่อย มันเหลือตรงนี้นิดครับ เหยียบเต็มเต็มเลย ดูครับ สวยงามพระรามเก้าครับ พระรามแปดไม่อยู่ก็เลื่อนพระรามเก้า โอ้ย อันนี้เป็นไปนอนนะ อันนี้ซื้อมาร้อยเก้าสิบบาทปกติซื้อมา ก็ รายละเอียดก็นิดๆหน่อยๆครับมันก็เป็นวงกลมนะ ผมคิดอะไรไม่ได้ก็ทำเป็นวงกลมอย่างเดียวครับ เดี๋ยวตรงนั้นนิดนึงด้วย ท่อประปาตอนแรกก็จะถมครับแต่มัน ถมไม่ได้ ถ้าใครมีทางทำก็ อยากมีสวนหลังบ้านก็ เอาไปเป็นแนวทางได้ครับ งบทำมันก็ไม่ถือว่า เยอะมากนะ ถ้าทำเองนะครับถ้าไม่ได้จ้างช่าง ก็จะประมาณนี้ครับผม รอดูตอนโตไม่รู้จะโตหรือไม่หรือไม่โตนะครับ แต่ต้นนี้ผมว่าน่าจะต้นละห้าสิบบาทนะ แต่ผมตั้งไว้ที่ ไม่เกินห้าพันละกันนะครับ ไม่รวมท่อน้ำนะสายยางก็ไม่รวมนะ ค่าช่างไม่มีก็ทำเอง ถ้าใครอยากให้มัน แบบนี้ก็เอาคัตเตอร์แล้วก็ฉีกออกก็ได้ครับ ฉีกออกแล้วก็ มาทำอย่างนี้เนี่ยฉีกออกผมก็ฉีกออกอย่างเดียวเลยนะ ฉีกให้มันเป็น เป็นร่องเข้าไปได้นะ พื้นก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็มีแล้วมากพามาดู สวนหลังบ้าน รอไม้เอ๊ะ ต้นไม้หินอ่อนนิดๆหน่อยๆครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะกดไลค์ subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ สวัสดีครับ